คลิปนี้อาจจะยาวและน่าเบื่อหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เอาละฮะสวัสดีครับท่านผู้ชมกันด้วยนะผมนายเฉลย BB STRIKE TV กันแล้ว วันนี้เราก็อยู่ช่วงใหม่ของช่องเรานะครับผมนั่นก็คือช่วง Neo Tactic นะครับผมเป็นช่วงที่เราจะมาสอนการเล่นเกม Neo Warfare แบบ ค่อนข้างที่จะ ละเอียดพอสมควรนะครับผม โอเค วันนี้เรามาอยู่กับทักษะพื้นฐานก็คือ ผู้เล่นมือใหม่เข้าเกมมาปุ๊บต้องทำอะไรต่อนะครับผม ก็จะเป็นทักษะที่จะเป็นการสอนว่าเข้าเกมปุ๊บเราจะต้องทำอะไรก่อนหน้านั้นนะครับผมเพราะว่าระบบเกมค่อนข้างที่จะซับซ้อนหลายคนที่เป็นมือใหม่ รวมถึงผมตอนเพิ่งเล่นก็งงตาแตกนะผม โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมกับ ขั้นตอนที่1นะครับผมโอเค สิ่งแรกที่คุณจะเจอตอนเข้าเกม Neo Warfare มานั่นก็คือหน้านี้นะผมนั่นก็คือหน้าล็อบบี้เลือก map นั่นเอง จะสังเกตได้ว่ามันจะมี4 map ใหญ่ๆท้วนๆให้เราได้เลือกนะผมซึ่งที่ผมอยู่ตอนนี้ก็เป็น map ของทาง Bravo นะผมเนี่ย เดี๋ยวปิดแชทแบบเนี่ยมันจะเป็นแบบมี ตรงเนี้ยเสียเลยนะผมให้เราได้เลือกเล่นตามสภาพภูมิประเทศนะครับผมซึ่งที่ผมอยู่ก็คือ map Alpha นะผม ซึ่งจุดเด่นของ map นี้ก็คือจะเป็น map ที่มี พื้นที่ขนาดใหญ่แล้วก็เกาะน้อยใหญ่เยอะแล้วก็หลากหลาย biome ให้เราได้เลือกเล่นนะผมก็มีทะเลทรายหิมะและ เป็นป่านะครับผมให้เราได้เลือกเล่นใน map เดียวนะผมก็เป็น map ที่ผู้เล่นถือว่าเยอะที่สุดแล้วนะผมเพราะว่ามันมีความหลากหลายค่อนข้างสูงทำให้ผู้เล่นที่จะมาเล่นก็ เยอะนะผมแนะนำว่าถ้าใครอยากเล่นคนเยอะๆก็แนะนำ map Alpha นะผม แล้วก็ จะเป็นประมาณนี้นะผม โอเคส่วน map ถัดไปก็จะเป็น map Bravo นะผม นะครับ Bravo ก็จะเป็นรูปประมาณนี้เลยจุดเด่นของมันคือเป็น ภูมิประเทศที่แบบเป็นป่าเขาเป็นภูเขาด้านในลึกนะผม ก็ให้นึกประมาณว่าอารมณ์เดียวกับประเทศเวียดนามครับผมเป็นแผนที่เวียดนามเลยนะผมแล้วก็จะมีเมืองใหญ่ตามที่เห็นในรูปนะผม จุดเด่นมันก็คือภูมิประเทศสวยนะผมใครอยากได้แบบ map ที่แบบภูมิประเทศสวยก็แนะนำ map นี้นะผม map Bravo นะผม โอเคก็จะเป็นประมาณนี้ส่วน map ถัดไปนะผม map Legacy นะครับผม อันนี้จะเป็น map เริ่ม โอเคนะครับผม อันนี้ก็จะ map Legacy นะผมจะเป็น map เริ่มต้นของทางเกม Neo Warfare นะผมเป็น map แรกๆของเกมนี้เลยนะผมก็จะ สภาพภูมิประเทศจะไม่ได้สวยมากนะถ้าใครอยากสัมผัสความดั้งเดิมของเกมนะผมอยากสัมผัส map original ที่มาตั้งแต่รุ่นก่อนก็นี่ครับ Legacy แนะนำเลยก็พื้นที่ก็ไม่ได้สวยเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาแต่ก็ถือว่า นะแผนที่เล็กและคนก็กระจุกตัวกัน ก็ส่วนมากผู้เล่นเก่ามักจะอยู่กันแบบนี้นะผมว่ามันผูกพันนะ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะผม เจ็บคอไปหนึ่ง ส่วน map ถัดไปก็เป็น map Pre Alpha นะผม map Pre Alpha เป็น map ที่ถือว่ากว้างมากนะผมเป็น map ก่อน จะถึง map Alpha ผม map Alpha คือ map หน้าสุด นะผม ก็จะเป็น map ที่ถือว่าภูมิประเทศกว้างมากก็จุดเด่นของเขาคือเป็น map ก่อนที่จะถึงเป็น map ก่อนที่จะสร้าง map Alpha แล้วก็จุดเด่นคือทะเลทรายผม map นี้จะมีทะเลทรายที่ค่อนข้างใหญ่กว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะผมแล้วก็มีสิ่งปลูก สร้างแล้วก็มี สิ่งปลูกสร้างที่ไม่ได้เยอะมากแล้วก็มี เป็นทุ่งนาที่ค่อนข้างกว้างนะผม map นี้เน้นความกว้างใหญ่ไพศาลความกว้างใหญ่ ความยาวนะผมโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะผม นะฮะ โอเคนะอย่างที่เราเลือก map ถูกใจได้แล้วเราก็มาเลือกเซิร์ฟเวอร์กันเลยดีกว่าครับผมโดยเซิร์ฟเวอร์ก็จะมีหมายเลขบอกนะผมถ้าเกิดว่า เอาไว้สำหรับไปว่าถ้าเกิดว่าอยากเล่นกับเพื่อนก็สามารถส่งเลขเซิร์ฟเวอร์ให้เลยนะผมแล้วก็จะมีเป็นชั่วโมงการเล่นนะผมที่จะบอกไว้ แล้วก็จะมีจำนวนผู้เล่นที่จะขึ้นบอกไว้นะผมว่าใน map นี้มีคนเท่าไหร่นะผมซึ่ง27โอเคเราเอา27ไปแล้วกันมันเต็มสูงสุดแค่30นะผมแต่สามารถเพิ่มมากกว่านั้นได้ถ้าเกิดเราไป ซื้อ private server มานะผมโอเคตอนนี้เราก็กำลังเข้าสู่หน้าเกมนะผมกำลังเข้าสู่เกม ก็จะใช้เวลาโหลดนานหน่อยนะครับพอดีว่าเกมนี้มันค่อนข้างที่จะสเปคสูงพอสมควรถ้าเครื่องใครที่ไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่ผมแนะนำว่าให้ ค่อนข้างเสี่ยงพอสมควรนะเพราะว่า เกมมันค่อนข้างแบบกว้างด้วยดิ นะผมก็ปรับปรุงปรับเปลี่ยนกันไปครับผมตามสไตล์ของเครื่องคอมแต่ละคนนะผมโอเค จังหวะนี้เราก็รอเกมโหลดยาวๆไปครับผมโอเคคัด โอเคตอนนี้เราก็อยู่กันใน map ของเกม Neo Warfare นะผมและยังสังเกตได้ว่าหน้าของตัวล็อบบี้เนี่ยมันจะมีเป็น หลายๆโหมดให้เราหลายๆอย่างให้เราเลยเข้านะครับอย่างแรกเราจะไล่ไปทีละอย่างนะครับอย่างแรกครับ ATC นะผมหรือ Air Tower Center นะผมหรือ Air Tower Control นั่นแหละ มันเป็นหอควบคุมการบินนะผมไว้สำหรับควบคุมเครื่องบินที่อยู่ในเกมนี้ถ้าเกิดจะเล่นแบบ roleplay นะ ก็เดี๋ยวนะมืดจังวะแป๊บนึงนะกด Tab แป๊บ กดเนี่ยครับผมก็จะมาที่สนามบินแล้วก็เป็นนะกด Tab โอเค ส่วน Tab เดี๋ยวผมจะมาอธิบายทีหลังนะผมก็เปิด night vision มาโอเคนะผม ก็จะเป็นประมาณนี้ผมสำหรับ หอควบคุมการบินนะผมก็ ไม่มีอะไรมากครับผมอยู่ที่สนามบินแล้วก็คอยสั่งการเรื่องเครื่องบินเข้าเครื่องบินออกนะผม ก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนตัวผมเห็นว่าไม่ค่อยมีใครเล่นเป็น ATC นะเพราะว่า จะใช้เป็นในการยังไงล่ะ เป็นมุมดูคนทั่วแมปดิจะมากกว่านะผมโอเคตอนนี้ผมจะ test พิมพ์ไปนะผม เดี๋ยวนะ test พิมพ์เพราะว่า ตัว ATC เนี่ยเวลาพิมพ์ลงช่องแชทเนี่ยมันจะขึ้นไม่เหมือนชาวบ้านเขานะผมเพราะว่ามันเป็นหอควบคุมการบินไง มันจะก็เลยจะเป็นสีไม่เหมือนชาวบ้านเขา นะผมโอเค นะผมก็จะเห็นอย่างที่เห็นเลยนะผมว่ามันจะขึ้นเป็นสีฟ้าเพราะว่ามันเป็นหอควบคุมการบินไงเวลาพิมพ์คุยกับเครื่องบินอื่นๆมันก็ จะได้เห็นแยกชัดๆนะผมส่วนตัวผมไม่ค่อยเห็นใครเล่นเป็น ATC สักเท่าไหร่นะเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรทำนะเพราะว่า ไม่ค่อยมีใครสนใจเรื่องการสตาร์ทเครื่องบินรอ ATC สั่งการหรอกส่วนมากก็ใช้ ATC เนี่ยในการเคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่มาเพื่อดูว่าคนใน map เขาทำอะไรกันอยู่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะผมสำหรับ ATC ซึ่งก็ไม่มีคนเล่นหรอกนะโอเค ก็ นะ ส่วนถัดมาก็จะเป็นส่วนของเครดิตนะผมก็คือจะเป็นเครดิตของผู้พัฒนาเกมว่ามีใครบ้างใครทำกราฟิกใครทำตัวโมเดลใครทำเรื่องระบบใครทำเรื่องเสียงก็จะเป็นประมาณนี้นะผมแต่ระบบ ก็เป็นเครดิตนะผมไม่ให้เปิดเครดิตดูว่าใครทำอะไรบ้างนะผมส่วนนี้จะเป็นช่วยเหลือนะผมก็ว่ามันจะช่วยว่าบังคับเครื่องบินยังไงบังคับยังไงอะไรแบบนี้ถ้าเกิดว่าใครสับสนก็สามารถไปดูตรงนี้ได้นะผม ก็เป็นอธิบายคร่าวๆเดี๋ยวผมก็จะมาทำอธิบายให้ดูทีหลังอีกนะครับผมมันจะมี ก็จะเป็นประมาณนี้ครับโอเคกลับไปที่เมนูก่อน โอเค free flight เดี๋ยวผมค่อยมาเล่นให้ดูแล้วกันผมแล้วก็เป็น mission นะผมจริงๆมันก็เป็น mission ให้เราทำแก้เบื่อนะผม ก็จะมีเป็นของ civilian เป็น combat แล้วก็เป็น experience อ่านไม่ออกช่างแม่ง นะผมแล้วก็เป็น training นะผม ก็สำหรับใครที่แบบว่า อยากจะเล่นเกมเบื่อๆก็ไม่รู้จะทำอะไรก็ ใช้ mission ได้นะผมแล้วก็ตรงนี้จะเป็นตั้งค่าซึ่งจะมีตั้งค่าแค่ มุมภาพแค่นั้นแหละครับว่าเป็นไกลเป็นใกล้หรือเป็นกลาง แค่นี้แหละผมไม่มีอะไรมาก นะ ก็มี normal far ก็คือไกลแล้วก็ นี่ไกลแล้วเหรอวะในคอมกูกากวะ นะ ก็จะเป็นประมาณนี้ผมครับ มุมกล้องนี่ถือว่าผมปรับ far ตลอดเพราะว่ามันเนี่ยคอมผมก็ไม่ได้ดีมากผมก็เลยปรับ far ไว้ตลอดเลยโอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ผมแล้วก็เราจะไปเริ่มที่ free flight กันเลยผมซึ่งพอเราเข้า free flight มาเนี่ยมันจะมี4อย่างให้เลือกก็คือเป็น ground นะผมเป็น ground aircraft ship แล้วก็ infantry ก็คือทหารราบนะผม ก็มีให้เลือกเล่นเยอะชิปหายนะผมอยู่ที่ว่าใครอยากเลือกเล่นประเภทไหนนะผม ขอไปด้วยมีเสียงลมเข้านะครับก็จะมีหลายประเภทในผมเลือกเล่นนะผมซึ่งส่วนมากคนก็จะเล่นเป็น aircraft กันนะผมว่า มันมีค่อนข้างหลากหลายมันยืดหยุ่นในการทำทุกอย่างในเกมนี้แต่ผมส่วน custom แล้วก็มี customize นะผมก็คือแต่ง skin นะผมแต่ผมจะมาพูดอีกทีอีกคลิปหนึ่งนะผมโอเคปิดไปก่อน นะ แล้วก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับ ground aircraft infantry แล้วก็จะมีคำว่า search นะผมโอเคเดี๋ยวปิดอันนี้ก่อน search ก็คือไว้หายุทโธปกรณ์แบบว่าอย่างเช่นเราจำชื่อได้แต่เราไม่รู้ว่ามันอยู่หมวดไหนผมอย่างเช่นผมจะพิมพ์ว่ายามาโต้นะผมโอเคมันก็จะขึ้นว่าเป็นเรือยามาโต้แล้วก็กดคลิกไปเลยนะผม ถ้าเกิดว่าเราอยากได้รุ่นไหนก็กดไปเลย แต่นี่ผมยังไม่กดนะเลยยกตัวอย่างอย่างเช่นไททานิก มันก็จะมีขึ้นบอกว่ามันจะอยู่หมวดไหนนะผม โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะผม โอ้หายใจไม่ทันไอ้เหี้ย แล้วก็ Deployment นะผม ซึ่งก่อนที่เราจะ deployment ได้ เราต้องเลือกยุทโธปกรณ์ก่อน ซึ่งพอเรากดมาปุ๊บ นะผม เดี๋ยว เอาอะไรดีวะ เอาเป็น aircraft แล้วกัน แล้วก็เป็น fighter แล้วกันคนเล่นเยอะ ก็ไปเลือกยุทโธปกรณ์นะผม มันก็จะมีพอกดเลือกยุทโธปกรณ์ประเภทปุ๊บ มันจะมีสัญชาติให้เลือกอีก แล้วใครมันยิง nuke วะไอ้เหี้ย โอเคช่างหัวคนยิง nuke เรามาถ่ายกันต่อดีกว่านะผม ตอนนี้ผมก็จะพอเราเข้ามาเลือกประเภทของยุทโธปกรณ์ปุ๊บมันจะมีสัญชาติให้เลือกนะผมว่าเราจะเอาสัญชาติไหน อย่างเช่นเราเลือกเป็น fighter นะผม มันก็จะมีสัญชาติให้เลือกว่าจะเอาอันไหน ซึ่งผมขอเอาอเมริกาแล้วกันคนรู้จักเยอะดี แล้วก็เป็นF16T ไหมวะ เออใช่ แล้วมันจะมีบางรุ่นมันจะมีรุ่นย่อยให้เลือกนะผมเช่น F16C F16C Block 52 กับ Block 50 นะผม ซึ่งก็ อยู่ที่ความแตกต่างอยู่ที่ความชอบว่าเราจะชอบรุ่นไหนก็ผมเลือกบล็อก50 ไปแล้วกัน นะ ซึ่งพอเราเข้ามาถึงหน้านี้ปุ๊บมันจะอยู่ในโรงเก็บมืดๆนะผม ซึ่งมันก็ไม่ได้มืดมาถึงขั้นต้องเปิด night vision หรอกนะ ก็เราจะเห็นเครื่องบินนะผม แล้วก็จะมีจุดเหลืองๆนะผม จุดเหลืองๆนี่ก็คือจุดติดตั้งอาวุธนะผม จุดติดตั้งอุปกรณ์ที่จะสามารถติดเพิ่มเข้าไปเพื่อเพิ่มศักยภาพให้กับ ยุทโธปกรณ์ที่เราเลือกผม ซึ่งมันก็จะมีหลากหลายนะผม ก็จะมีแล้วมันจะมีข้อมูลบอกนะผมว่ามันคือยุทโธปกรณ์ที่เราติดมันคืออะไรนะผม มีน้ำหนักเท่าไหร่ เป็นอะไรประมาณนี้นะผม ซึ่งอย่างที่ผมชี้ก็นี่ก็เป็นถังน้ำมันเชื้อเพลิงสำรองนะผม ก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่ 2,200 นะผม ซึ่ง มันจะมีรู้สึกว่ามันจะมีน้ำหนักบอกอยู่นะว่าเครื่องบินลำนี้บรรทุกน้ำหนักได้เท่าไหร่นะ เอาไม่บอก คิดว่าน่าจะไม่ได้บอกไว้นะ ช่างมันเถอะครับ เอาเป็นว่ามันไม่ได้บอกก็ไม่เป็นไร แต่จำไว้ว่าน้ำหนักมันจะบรรทุก ส่วนมากจะบรรทุกได้ไม่เกิน 20,000 ปอนด์ 20,000 LB อะไรสักอย่างนี่แหละครับผม โอเค แล้วเราก็ติดเป็น pod ไปนะครับผม คือเล่นเกมนี้ต้องรู้อย่างนึงคือต้องรู้เรื่องเกี่ยวกับพวก อาวุธที่ติดอยู่บนเครื่องบินพวกอะไรแบบนั้นด้วยนะผม เพราะว่ามันจะช่วยทำให้เราสามารถเข้าใจและ เล่นมาได้สนุกขึ้นนะผม อย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นระเบิด ต่างๆนะผมมีเลือกหลากหลายทั้งขนาดแรงและเบานะผม อันนี้ก็จะเป็นขีปนาวุธ anti-ground แล้วก็เป็น rocket pod แล้วก็ Sidewinder ยิงเครื่องบินนะผม มันจะมีบอกนะครับ แล้วก็ติดไปเรื่อยๆ ติด แล้วก็ติด แล้วก็ติด ผมจะติดไปให้หลากหลายแล้วกัน เพราะว่าเวลาแต่ละอย่างมันก็จะใช้วิธีการกดยิงที่ไม่เหมือนกันด้วยนะ โอเค โอเค ตอนนี้เราก็เลือกอาวุธเสร็จแล้วนะผม โอเค เมื่อเราเลือกอาวุธเสร็จแล้วแล้วก็ ที่จริงถ้าเกิดว่า เลือกไว้แล้วแล้วกลัว loadout ที่เราทำไว้หายเราก็สามารถ save loadout ได้นะผมอย่างเช่นผมจะ save loadout เนี่ย โอเค ใส่คำว่า test ไป ไม่รู้จะใช้ชื่ออะไร ก็ไม่ใช้ชื่อแย่ก็ดีแล้ว นะผม แล้วก็เลือกเป็น fighter ถ้าเราจะกลับมาเล่น loadout นี้อีกก็เลือกเป็น fighter แล้วก็เลือกยุทโธปกรณ์ที่เราเลือกไว้ครับ ย้ำว่าต้องเป็นอันที่เราเลือกไว้เท่านั้น แล้วก็มาในนี่ครับ มันก็จะมีแหละ loadout test นะผม ก็สามารถทำได้ผมไม่ได้ แย่เสียหายอะไร โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมแล้ว กด deployment มาแล้วผม มันก็จะเลือกสถานที่ว่าอยากไปลงตรงไหนนะผม ซึ่ง ผมก็จะจริงๆมันก็มีหลายที่มากเลยนะผม แต่ผมจะขอแนะนำแค่2ที่นะ มันก็จะ จริงๆมันก็จะมีค่อนข้างหลายที่นะผม มีเป็นCivilian แล้วก็ Air Base นะครับผมจะเป็นฐานทัพอากาศ นะผม แล้วก็จะมีเป็น Carrier เป็นเรือบรรทุกเครื่องบิน โง่ๆนะผม ซึ่งผมจะขอเป็นแนะนำเป็น2ที่ที่คนเขาไปนิยมใน Wu City และใน map อัลฟาก็แล้วกันผม แล้วก็จะมีอยู่2ที่ ที่ผมแนะนำให้ไปลงนะผมก็คนมันเยอะดี นะผมก็จะมีเดี๋ยวนะ ก็จะมีเนี่ย Wu City นะผม แล้วก็มี Wu International Airport นะผม2ที่เนี่ย ก็ทั้งแนะนำเลยเพราะว่าคนมันจะไปลงกันตรงนี้เยอะ ถ้าเกิดอยากเล่น สังสรรค์อยากไปร่วมเจมกับเขานะก็แนะนำ2ที่นี้นะผม ซึ่งผมจะเลือกเป็น Wu Airport แล้วกัน นะผม เพราะว่าคนมันเยอะดี นะผม ซึ่งอยากจะลงตรงไหนก็ได้แล้วแต่คุณเลยนะผมแต่ผมขอแนะนำ2ที่นี้ถ้าเป็นแบบนี้นะ ซึ่งแบบอื่นจุดที่คนจะอยู่เยอะก็จะแตกต่างกันไปต้องศึกษากันเอาเองนะผม โอเค ตอนนี้ก็เราก็มาแล้วจาก Wu Airport นะผม จริงๆมันจะมีให้ลงตรงนี้จุดเหลืองไอ้จุดขาวๆเนี่ยมันจะเป็นจุดให้เราสามารถลง spawn ได้ แต่เราสามารถลงตรงลานบินได้โดยการกดที่ set spawn นะผม ก็กดได้ นะผม จริงๆมันหมุนได้โดยการใช้ปุ่ม Q กับ E นะผม แต่อันนี้ผมจะไม่หมุนแล้วกันเพราะว่าผมจะลงตรงลานบินพอดี นะผม โอเค ก็สามารถกด set spawn แล้วก็ลงตรงนี้เลยก็ได้นะผม เนี่ยกดจิ้มไป นะผม หรืออยากจะไปลงตรงนู้นก็ เดี๋ยวใครมาวะ โอเค หรือจะไปลงตรงนี้ก็ได้ผมก็มีวิธีที่ง่ายกว่าจะลงตรงนี้ หรือจะคลิกที่จุดขาวๆนี้มันก็จะเป็นการ set spawn ให้อัตโนมัตินะผม โอเค คือถ้ากดคลิกสีขาวๆเนี่ย มันก็จะลงตรงนี้ให้เลยโดยที่เราไม่ต้องไปกด set spawn เพิ่มนะครับ แต่ ก็แล้วแต่คนชอบนะส่วนตัวผมชอบลงตรงนี้ดี มันขึ้นง่าย มันเร็วด้วย โอเค ก็ลงไป โอเค ตอนนี้เราก็ลงกันมาแล้ว ผมจะสังเกตได้ว่าเราก็นะผม ก็เดี๋ยวเปิด แท็บแล้วก็เปิดตัวช่วยนะผม ตัวช่วยในการกดใช้เครื่องบิน ก็จะสังเกตได้ว่ามันจะมีเป็น W A S D นะผมก็คือการขยับนะผม W ก็เดินหน้า S ถอยหลัง A ไปซ้าย D ไปขวา ก็อย่างที่หลายๆคนรู้กันนะผม แล้วก็เปิด Combat Mode นะผม คือเกมเนี่ยมันจะมีระบบอย่างหนึ่งคือ ถ้าเกิดว่าเราจะไม่สามารถใช้อาวุธได้ถ้าเราไม่ได้กดเปิด Combat Mode นะผม เพื่อเป็นการป้องกันพวกที่แบบไม่หวังดีจะมาโจมตีเราในขณะที่เรากำลังบินอยู่นั่นเองนะผม ก็เป็นการป้องกันพวกสแปมด้วยเลย โอเค แล้วก็กด Left Control นะครับผม ก็จะเป็นการกดล็อกเป้าหมายนะผม ก็จะเป็นเดี๋ยวตัวอย่างเช่นก็เอาเมาส์ไปชี้ที่แบบนี้แล้วก็กด Control ฝั่งซ้าย นะผม โอเค มันก็จะเป็นการล็อกเป้าหมายเราสามารถใช้อาวุธต่างๆได้ทันทีนะผม โดยที่เราไม่ต้องไปกดจิ้มอะไรให้มันเยอะแยะนะผม เป็น คีย์ลัดนั่นเองนะผม แล้วใครมันยิงหลังกูวะเนี่ย โอเค ช่างมาเถอะนะผม ก็โอเค กดสตาร์ทเครื่องเลยนะผม โอเค แล้วเราก็เปิดแท็บขึ้นมา แล้วก็จะมีวิธีการบังคับบอร์ดอยู่นะผม ก็อย่างเช่น แล้วก็อันนี้เป็นของเครื่องบินนะครับผม จะเป็นบอกของเครื่องบิน แล้วก็จะเป็นของ เรือรบนะครับผม ก็จะมีบอกไว้อยู่ แล้วก็จะเป็น Universal นะครับผม ซึ่ง ผมขอเริ่มแบบ อันนั้นผมขอสอนแยกแล้วกัน ซึ่งพอกดแท็บปุ๊บก็จะมีเนี่ยครับ CRWS ตัวช่วยเหลือนะผม แล้วก็ Night Vision แล้วก็ GUI Active ถ้าเรากดปิดมันก็จะไม่มีกล่องสีเขียวเป็นตัว mark นะผมไว้ คือเราจะมองไม่เห็นใครเลยนะผม แต่ถ้าเรากด Active มันก็จะมองเห็นคนใน map ส่วน Input อันนี้นะผมก็จะเป็นแบบ เนี่ยมันจะเป็นเป้า เป็น mark แบบนี้ แล้วก็จะมีคือมันจะมีไว้ใช้ในการ mark พวก จรวด พวกจรวดร่อน จรวดนำวิถีอะไรแบบประเภทแบบ cruise missile อะไรแบบนั้นนะผม ballistic missile อะไรแบบนี้ มันก็จะใช้ mark พวกปืนใหญ่หรือพวกจรวดบางชนิดที่ยิงจากเรือดำน้ำนะผม ซึ่งรายละเอียดนี้เดี๋ยวผมจะค่อยมาสอนแยกกันอีกทีนึงนะครับผม โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะ อย่างเช่นเรากดก็กดไปเลย ล็อกไปตรงนี้ แล้วจรวดที่หรือปืนใหญ่มันจะยิงมาทางนี้นะผม โอเค กลับไป โอเค ส่วน Toggle Editor เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร คิดว่าจะเป็นของที่แบบ สามารถใช้ได้เฉพาะพวกผู้พัฒนาเกมเท่านั้นนะผม ก็คิดว่านะ ส่วนรูนี่ก็จะเป็นกฎ ต่างๆในเกมนี้ว่าต้องห้ามทำนู่นทำนี่ แล้วถ้าเกิดว่าอ่านครบแล้วก็กด เข้าใจไปเลยนะครับผม โอเค ส่วน report นี่จะเป็นรายงานว่ารายงานผู้เล่นคนไหนที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมนะผม แนะนำว่าให้ cap screenshot ไว้ด้วยเพื่อที่จะได้แจ้ง เพื่อที่หลักฐานจะได้มีน้ำหนักมากขึ้นนะครับผม โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วน Toggle GUI Color เนี่ยก็คือเปลี่ยนสีพวก UI เนี่ยให้มันเป็นสีดำนะผม เวลาดูตอนกลางคืนจะได้ดูสบายตาขึ้นนะผม ส่วน Bug Report ก็จะเป็น รายงานเรื่องบั๊กต่างๆที่เราเจอในเกมนี้นะผม โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะผม โอเค สตาร์ทเครื่องเลยดีกว่านะ โอเค กด E นะผม ถ้าเกิดจะกดสตาร์ทเครื่องเนี่ย กด E แต่เครื่องบินนะผม มันจะเป็นการสตาร์ทเครื่องยนต์ ใช้ได้กับเครื่องบินทุกประเภทเลยนะผม โอเค ก็รอไปนะผม รอจนกว่าไอ้แถบด้านล่างเนี่ยมันจะหายไปนะ รอจนหายแล้วก็สามารถเดินเครื่องได้เลย ถ้าเกิดว่ามันหายไปแล้วนะ เห็นไหมเครื่องสตาร์ทแล้ว โอเค กด W เดินหน้าไปเลยนะผม โอเค ยาวๆ กด Active GUI ไว้ก่อน อันนี้เป็นโอ เค ดูดิส่วนตัวผมจะใช้ไอ้ input เนี่ยในการดูว่าเป้าหมายแถวๆนั้นมีอะไรบ้างนะ ก็ มันค่อนข้างที่จะสะดวกผมลองปรับเปลี่ยนตามสไตล์การเล่นของแต่ละคนได้นะผมไม่ได้ว่ากัน นะอย่าทำอะไรที่มันผิดกฎเกมก็พอ นะ โอเคตอนนี้เราก็มาแล้ว นะ โอเค บินไปเรื่อยๆนะผม โอเคตอนนี้เราก็เปิด Combat Mode แล้วนะผมก็คือกดเลข0ด้านบนข้างๆปุ่มเครื่องหมายลบนะครับผมลบเครื่องหมายลบตัวอักษรน่ะก็นั่นแหละ กดเลข0ตรงนั้นเลยมันจะเปิด Combat Mode ให้แล้วก็เรากดล็อกเป้าหมายนะผม โอเค คิดว่าจะใช้เวลาตีวงเลี้ยวสักพักนั่นแหละ นะ ขอตีวงเลี้ยวก่อนแป๊บหนึ่งอย่ารีบ โอ้ ไอ้เหี้ยใครจุดนุกอีกวะไอ้สัตว์ โอเคตอนนี้เราก็ได้ทำการล็อกเป้าหมายศัตรูไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วผมซึ่งมันจะมีวิธีบางการใช้อาวุธอยู่นะผมถ้าเกิดว่าเราอยากยิงจรวดเป็นแบบ จรวดยิงรถถังนะผมแต่เราไม่อยากยิงจรวด ยิงเครื่องบินไปด้วยนะผมซึ่งจะบอกว่ามันใช้คนละอย่างกันนะผมก็คือกดตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าอยากใช้คนละแบบกันนะ โอเค ถ้าเกิดว่ากดให้มันเป็นสีขาวนะผมมันก็จะไม่สามารถใช้อาวุธที่ถ้าเกิดว่าอันไหนเป็นสีขาวแล้วไม่สามารถใช้อาวุธอันนั้นได้ ก็จะบอกอย่างหนึ่งว่าอาวุธในเกมเนี่ยมันบังคับเป็นประเภทเป้าหมายผมอย่างเช่นถ้าเราจะเอาจรวดยิงเครื่องบินไปยิงเรือรบเนี่ยอันนี้ไม่ได้นะผมจรวดระบบล็อกเป้าของจรวดจะไม่ทำงานนะผมดังนั้นเลือกใช้จรวดให้ถูกประเภทนะผมโอเคตอนนี้เราก็เป็นจรวด โจมตีภาคพื้นดินนะผม anti-ground missile โอเคกดยิงไป แล้วก็รอดูผล นะผม เห็นไหมจรวดมันจะล็อกเป้าไปที่เป้าหมายที่เราเลือกเลย แต่กูไม่ตายว่ะไอ้เหี้ย โอเคตอนนี้เราก็เห็นเป้าหมายเครื่องบินลำข้างหน้าอยู่ข้างหน้าเรานะผมโอเค ค่อยๆไปยิงจรวดไซเวเดอร์ไป นะผม โอเคแล้วก็กาดปืนกลใส่ปืนกลกด V นะบอกไว้ก่อนปืนกลกด V นะผม โอเค กด V สำหรับยิงปืนกลกด X สำหรับยิงจรวดนะผมซึ่งมันจะมีบอกอยู่ข้างๆว่า ปุ่มไหนยิงอะไรนะผม โอเค เนี่ยมันจะมีบอกว่าถ้าเป็นจรวดชนิดนี้ต้องกดปุ่มอะไรยิงอะไรประมาณนี้นะผม ก็โอเคเราไปทิ้งระเบิดกันเลยดีกว่า นะ รู้สึกว่าตรงนู้นมี ใช่ยานเกาะอีกคันนึง โอเคได้เวลาทดลองจรวด ลูกที่กูยิงไม่ตายแหละ โอเค ลองตั้งค่าก่อนโอเคไป ไปเร็ว หวังว่าจะตายนะ เรียบร้อยมองเท่งไปหนึ่งโอเคก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับการใช้จรวดล็อกเป้านะผม โอเคเราไปทิ้งระเบิดกันเลยดีกว่านะ ยื โอเคและสิ่งที่ผมจะยิงต่อจากนี้เป็นจรวดไม่นำวิถีนะผม rocket pod นั่นเองจรวดไม่นำวิถีก็ไม่จำเป็นต้องล็อกเป้าคือไว้เน้นยิงถล่มซะมากกว่านะผมโอเคยิงถล่มไปแล้ว ถึงแม้จะทำอะไรมันไม่ได้ก็เถอะนะโอเค ทิ้งระเบิดต่อเลย ก็ขับไปเรื่อยๆเครื่องบินตอนนี้ก็ทำความเร็วได้ที่ประมาณ 1,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะผม ซึ่งวิธีการดูความเร็วนะผมด้านซ้ายเนี่ยจะ เป็นความสูงส่วนด้านขวาจะเป็นความเร็วนะครับผม โอเค ก็ กดเลือกเป็นระเบิดแล้วกัน โอเคทิ้งถังน้ำมันไปก่อน นะผมถ้าเกิดว่าเราทิ้งถังน้ำมันเนี่ยเชื้อเพลิงมันก็จะหายนะผม ก็ไม่แนะนำให้ทิ้งนะถ้าเกิดใครอยากบินนานๆโอเคตอนนี้เลือกทิ้งระเบิดไป กดเลข6เพื่อเล็งเป้านะผมเดี๋ยวผมจะมาสอนเรื่องปุ่มละเอียดเนี่ย ผมจะมาสอนละเอียดอีกทีในคลิปของเครื่องบินนะผม โอเคตอนนี้เรื่องไปเรียบร้อย นะผม โอเค มองเท่งแหละ คิดว่าน่าจะยัง กลับวนกลับไปกาดปืนกลซ้ำดีกว่า นะ โอเค ค่อยๆตีวงเลี้ยวไปนะไม่ต้องรีบ เกมนี้เครื่องบินจะอืดๆหน่อย โอเคกาดปืนกลไป กด V นะกาดปืนกลเนี่ยผมย้ำขอย้ำว่าปืนกลเนี่ยกด V เพื่อใช้ นะผม โอเค ถ้าเกิดว่าเราเล่นเสร็จแล้วก็กด End Flight นะผม โอเคก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับการยังไงล่ะ คู่มือการเล่นเบื้องต้นสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะผมอาจจะงงๆบ้างก็ถ้าเกิดว่างงตรงไหนสามารถทักมาหาเราได้ที่แฟนเพจเลยนะผม โอเคแต่วันนี้ผมนายชัยแดง BB STRIKE TV ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับเจ็บคออะไรเฮียวันนี้ก็ไปนอนแล้ว
月明かりふんわり落ちてくる夜はあなたのことばかり考えても考えても尽きる。